อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือรายการทีเด็ดลูกหนี้
เด็ดลูกนี่
พบหน้าพวกเราเมื่อไหร่เราจะทำให้หนี้ของคุณกลายเป็น
สอง
แล้ววันนี้รายการบ้านพระรามสี่ขอต้อนรับนะครับพิธีกรรุ่นพี่หน้าตาดีครับพี่เป้ครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่
โอ้
โอ้โห
มาก
นี่เป็นต้นแบบพิธีกรในการเปิดตัวรายการเลยนะ
ใช
นี่
วันนี้มาเจอแล้วพี่เป้สวัสดีคร
่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ั
สวัสดีครับ
พี่เป๊ก
บต้อนรับ
สวัสดีครับ
อีกรอบนะ
เข้าสู่
สวัสดีครับ
คะ
บ้านพระรามสี่
ครับ
ทักทายแฟนๆหน่อยครับพี่
ก็ขอต้อนรับนะครับนี่ไม่ใช่รายการทีเด็ดลูกหนี้นะครับ <laughs> นี่วันนี้รายการบ้านพระรามสี่
ฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะครับ
ทางช่อง 3 SD
ก็มาคุยกันครับ
ซึ่งเดี๋ยวพอคุยเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูได้
อืม
ได้เลยพอจบเนี่ยดูเปิดเลย
พอดีเป๊ะ เออ
3HD
นะฮะ
ดูได้เลยครับ
ติดตามกันได้อ่ะวันนี้มาคุยกันเพราะว่าทีเด็ดลูกหนี้เป็น
ครับ
อืม
รายการที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาการออกอากาศ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็หลายๆคนกำลังพูดถึงกัน
ใช
ครับ
เพ่ราะไม่มีใครอยากเป็นหนี้
ถูกต้อง
ถามรูปแบบรายการก่อนพี่
รูปแบบรายการนะฮะเราก็จะมีลูกหนี้มานะครับครั้งละ3คน
ค่ะ อือหือ
นะฮะก็แต่ละคนก็มาเล่าเรื่องราวให้ฟัง
อืม
โดยที่เราก็จะมีจัด5คน
อืม
ค่ะ
มานั่งฟังนะครับ
อืม
พอเขาเล่าเรื่องไปปั๊บพอเสร็จจัดก็จะฟังว่าคนนี้เนี่ยสมควรจะให้ผ่านเข้ารอบไหม
อ่ะ
อืม
นะฮะเรื่องราวก็
หนี้ที่เขาเป็นเนี่ยมันแบบมันควรจะช่วยไหม
มันหนี้แบบนี้มันน่าสงสารไหมหรือว่าเป็นหนี้แบบไม่ควรจะเป็น
โอ้
นะ
พี่ไปลองยกตัวอย่างได้ไหมสมมุติ
ถ้า
นิดนึงได้ไหมคะ
ว่าสมมุติคนที่มาแล้วมักจะได้เข้ารอบ
น่าจะเป็นหนี้ที่แบบเกิดจากความที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่า
อืม
อาจจะเป็นแบบ พ่อแม่ไปทำหนี้มาแล้วก็โยนหนี้มาให้ลูก
อ๋
อ่าไม่ใช่ความผิด
นะอย่างเงี้ยแบบ
อ
เราอย่างนี้
แล้วเราก็ตั้งหน้าตั้งตาใช้หนี้ให้พ่อให้แม่
ทำงานใช้
ค่ะ
นะ
หนี้
อันนั้นเรื่องหนึ่งหรืออีกอันคือเป็นหนี้เพราะว่า ค่าใช้จ่ายมันไม่มีจริงๆ
อืม
ต้องเลี้ยงลูกนะเมื่อก่อนมีสามีสามีทิ้งไปอีก
ค่ะ
เอา
ก็ต้องมานั่งเลี้ยงลูกเองเงินก็ไม่พอ
โอ้
ก็ต้องพยายามกระเสือกกระสนหาทางเอาเงินมาเลี้ยงลูกเงี้ย
รับจ้างตลอดเวลาเอาเงินมาซื้อข้าวซื้อของ
แล้วก็แต่เขาก็บางทีมุมมองเขาว่า เขาก็ต้องหาทางเขาด้วยว่าเมื่อกู้มาแล้วเนี่ยจะหาทางไงให้มีรายได้บ้าง
อืม
แบบนี้แบบนี้น่าสงสาร
นะคะ
ฟังดูน่าสงสาร
ครับ
ใช่
เรียกน้ำตาได้เลยแต่พอเจอกับจัดหรือคณะกรรมการบางทีทำไมมันฮาพี่
คือรายการเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
หลายรสนะครบรสนะมันจะมีทั้งเขามาเล่าให้ฟังแบบบางคนบางครั้งอาจจะบอกเฮ้ย
ใช่
ไปเอาความทุกข์เข้ามาเป็นเรื่องสนุกอะไรเงี้ย
เออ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 
คือรายการเราเนี่ยมันก็ต้องมีหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่ามานั่งฟังแล้วมันจะเศร้าเศร้าเศร้า
อืม
ไม่ได้ดูดราม่าอย่างเดียว
เศร้ามากแล้ว พอเศร้ามากแล้วคนแบบ จะดูไปทำไมอ่ะ
ค่ะ
เออเออ
เราก็ต้องมาอย่างน้อยเนี่ยให้มันมีความสนุกบนความทุกข์บ้าง
อ๋อแปลว่าคณะกรรมการทั้งห้า
ครับ
ก็หลากหลาย
หลากหลาย
เขาก็จะมาจี้ถามในประสบการณ์เขาเอง
ค่ะ
ใช่ว่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ล่ะเป็นเพราะอะไรทำไมต้องทำอย่างนี้
อ๋อ อ่า
โอ
ฮะ
นะเราก็พยายามมีสอดไส้มีมุกมักแทรกเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
้
อ่า
นะคะแต่หนึ่งในกรรมการที่น้องทิพย์ชอบมากคือพี่จิ๊กนวรัตน์มีอยู่เทปหนึ่งโอ้โหเหมือนแบบว่าขึ้นแทนลูกหนี้เหมือนแบบว่าลูกหนี้ไปทะเลาะกับสามีอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครับ คือพี่จิ๊กเนี่ยเขาอาจจะเป็นตัวแทนเลยนะ
ค่ะ
อ่า
เวลาเขาฟังบางครั้งเขาอิน
อินมาก
เพศแม่เพศแม่
เหมือนเขาจะเป็นตัวเขาเองเลยนะว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกทำไมต้องทำอย่างนี้ไอ้เงี้ยเขาก็จะใส่ไปเลย
เออเออ เออ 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 คือลูกหนี้มาเล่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 าเรื่องราวดูซิว่าโดนใจไหม
เล่าไป
ค่ะ
ใช่
ถ้าโดนใจ ได้ไงต่อครับพี่
ถ้าโดนใจปั๊บใช่ไหมพอเขาเล่าเรื่องจบปั๊บก็จะให้เวลาจัดคิด
ปั๊บ อ่า อืม
ว่าจะให้ผ่านไม่ผ่าน
อืม
นะครับ พอจัดคิด
ปรึกษากัน
พอจัดคิดแล้วว่าโอเค ผ่านสมมติมันทั้งหมด5คนใช่ไหมครับถ้าเผื่อผ่านหมด5ปั๊บก็เข้ารอบไปเลยออโต้ไป
ห้าคน ไปเลย
โอ้
เลย
อ่ะ
แต่ถ้าเผื่อจัดบอกว่าผ่าน4ไม่ผ่าน1
อ่า
ลูกหนี้เนี่ยก็ต้องเลือกแล้ว
ค่ะ
ว่าไอ้4คนในนั้นน่ะ ขอเลือกมาคนหนึ่ง
อ่า
อืม
เลือกให้ถูกแล้วถ้าเผื่อเลือกถูกก็เข้ารอบไป
ถ้าเลือกผิด
เลือกผิดก็ตกรอบ
โอ
โอ้โ
ถ้าเผื่อ
้
ห
ซวยหน่อยไปเลือกหนึ่งที่ไม่ผ่านเนี่ย
อ่าอ่า
ก็ตกรอบไป
ก็ตกรอบไป
โอ้โห
ครับ
นะคะซึ่งลูกหนี้ที่เข้ารอบขั้นตอนต่อไปก็คือจะได้เป็นล้างหนี้
ใช่
เออ
ขั้นตอนการที่เราจะช่วยคนล้างหนี้นี่เป็นยังไงบ้างพี่เป๊ะ
พอเข้ารอบไปแล้วเนี่ยเขาก็มันก็มีอีก step หนึ่งนะ
อ่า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 
อืม
ว่าสมมติวันนี้ลูกหนี้3คนเข้ารอบทั้ง3คนเลย
เออ
ก็ต้องไปปาลูกดอกอีก
แข่งกัน
แข่งกัน
ว่าคุณจะได้แจ็คพอต
ว่าใครคะแนนมากกว่ากันก่อน
อ๋อ
อืม
อ่าอ่าอ่า
พอคนไหนคะแนนมากสุดปั๊บเนี่ย ทีนี้แหละเข้าไปรอบแจ็คพอตเพื่อให้ปาว่า
อ่า
ค่ะ
จะได้มูลค่าไปล้างหนี้เท่าไหร่ได้
โอ
อ๋
เงินเท่าไหร่
้นี่อย่างที่ชมอยู่ตอนนี้
อ
ครับ
เลข79ก็มาชิงแต้มกันก่อนใช่ไหมพี่เป๊ะ
ใช่พอได้แต้มมากสุดปั๊บทีนี้ไปปาใช่
นี่วัดกันแบบ จะจะเลย อ้าวแต่ว่าวิธีการนำเสนอลูกหนี้หลายคนบอกว่าคือมันดูแล้วเข้าใจง่าย
ครับ
อืม
เพราะนอกจากจะมายืนเล่าแล้วยังมาเล่าเป็นละครด้วย
ใช่มี story หนัง
ใช่
เออ
สั้นให้ดูด้วย
ใช่
แปลว่าทีมงานก็ต้องไปสรรหาลูก
สนุกมาก
ต้อง
หนี้มาก่อน
คือใช่ก็ลูกหนี้ก็เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังว่าอะไรยังไงพอ
มากันเยอะไหมพี่
เยอะ
คนไทยเป็นหนี้เยอะไหม
เยอะ
ใช่
ถามจริง
โอ้โหเยอะมาก
เหรอ
นะคะ
เยอะมาก
นะเนื่องจากว่ามีคนสมัครเข้ามาเยอะแล้ววิธีที่เราจะต้องคัดเลือกล่ะพี่เป๊ะโอ้เรา
เออ เออ
พี่ว่าทีมงานเราก็ต้องดูนะว่าที่เขาส่งขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวมันเป็นยังไง
จะคัดเลือกลูกหนี้ยังไง อืม
เออ
น่าสนใจขนาดไหน
ค่ะ
เขาคัดออกหลายคนคัดพี่ป๋องออกก่อนคัดพี่เป๊ะออก
ไม่
นะว่าไอ้พวกนี้มันไม่สมควรมันจะมาเป็นลูกหนี้ได้ยังไง
ไม่ได้
มันหลอกลวงมาเนี่ย
ต้องคัดใช่ไหมพี่
ก็ต้องคัดต้อง
ต้องคัดเลย
อืมก็ต้องดู
ดูเขา
story ที่น่าสนใจ
เพราะบางคนอาจจะเขียนมาโอ้เป็นหนี้มหาศาล
อืม
พอไป
ว่ามันเวอร์เปล่า
เออ
อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่บางคนจะถามว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยเป็นพล็อตเรื่องหรือเปล่าเราเขียนเองบอกไม่ได้เขียนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่
เออ
อืม
เขา เขียนเข้ามาหาเราเนี่ยเพราะมานั่งเขียนเนี่ยลำบากมันนะ
เออ
ใช่
จริงจริงจริง
เพราะเรื่องแต่เรื่องมันแปลกๆ
นะคะซึ่งอย่างที่เขาบอกไงชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เป๊ะ
โอ้เยอะแยะมาก เยอะ
ขอลองฟังได้ไหมพี่ เคสที่แปลก
อืม
ที่พอพี่ฟังเพราะว่าหนึ่งคือพิธีกรก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับคณะกรรมการ
โอ้โห
ค่ะ
ไม่เกี่ยว
ถูกไหมฮะเดี๋ยวค่อยเมาส์ต่อพิธีกรมีใครกันอีกบ้าง
ไม่เกี่ยวกัน
อืม
ใช่
เอาเคสลูกนี้แปลกๆก่อนพี่
พี่ว่าเอาวิธีการเป็นหนี้ดีกว่า
อ่า
ค่ะ
ไอ้แปลกๆเนี่ยมีเยอะแยะนะ
เอาวิธีการเป็นหนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหนี้เพราะ
ว่า
จากอะไร
อะไร
บางทีเนี่ยคือความโลภ
อ่า
อืม
ความโลภพอเห็นเงินปั๊บจะได้เงินปั๊บเนี่ยเอาโอเคละ ถ้าเผื่
ลงทุน
ซื้ออะไรดี
อไม่ใช่
อะไรไง
ถ้าเผื่อเราไปกู้เข้ามาถูกปล่อยเขาแพง
อ่
อ๋อ
เฮ้ยเป็นหนทางหากิน
า
ได้กำไรเออ
ได้ต่อ
ไอ้เงินที่หาง่ายมากที่สุดคืออะไรบัตรเครดิต
ค่ะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ไปรูดบัตรเครดิตมา
อืม
อ่า
บัตรเครดิตออกดอกสัก เท่าไหร่อ่ะ 15-20% ต่อปีสมมุตินะแต่เขามาปล่อยดอกละ20ต่อเดือน
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห
อืม
ทุกวันนี้ นอกระบบนี่คือดอกละ120 นะครับ
เช่นสมมุติว่าพี่เป๊ะเป็นคนกลาง
ค่ะ
อยากจะรวย
อืม
ก็ผมจะมายืมพี่
อืม
ใช่
ใช่ไหมเพราะผมไม่มีเครดิตนี่
ไม่มีเงิน
ไม่มี
พี่ก็ทำบัตรเครดิต
เออ
พี่มีอะไรดีปั๊บพี่รูดบัตรมาปั๊บ
ปุ๊บสมมุตินี่เป็นธนาคาร
อ่าไปเลย
พี่รูดมาปั๊บ
ยืมจากเขามา สมมุติ 20,000
ดอก ดอก20,000 ดอกเท่านี้ปั๊บดอก
ปั๊บ แต่ปล่อยผม
ตีสักดอก20ต่อปี
เอามา20ต่อปีนะของหนู
พี่ปล่อย 20ต่อเดือน
เผลอๆบางคนเป็นอาทิตย์ด้วย
โอ้โห
นะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
แต่พวกนี้เขา
20,000พี่ขอ22,000 สมมุตินะ
ใช่
ค่ะ
ผมก็
แล้วพอปล่อยเสร็จปั๊บโอ้โหเห็นดอกมันเยอะนี่หว่า
ปั๊บ อันละ
อ๋อ
เดือนแรกผมจ่ายตรง
รอเก็บเลยรอเก็บ
ใจ พอตอนนั้นพี่ตามหาอาไม่เจอแล้ว
ขอ 200,000 ละกันอีกเดือนนึงอาจจะเป็น 200,000
ใช่แล้วพี่ก็ตามอาไม่เจอแล้ว
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
พี่ก็เป็นหนี้ดิ
เออไปนี่ธนาคารแทน
ก็เป็น
ผมก็สบายสิ
ไปแล้ว
พี่ก็ว่าจะชวนยืมซะหน่อย
ไปแล้ว นี่นี่เห็นไหม
นะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันมีจริงๆในสังคมซึ่งเยอะมากใช่ไหมพี่เป๊ะ
เป็นอย่างนี้ เยอะมากนะครับคือบางทีเราดูเนี่ยนะ
โอ้โห หนึ่งคือความโลภ
ความโลภ
อ่าได้ละความโลภ
นะฮะ ความโลภบางทีอาจจะเกิดจากความรัก
ความรักยังไงอะพี่
อืม ความรักทำให้คนเป็นหนี้ได้ด้วยเหรอ
ความรัก
สมมติผม
คะ
ได้
เนี่ยไปชอบน้องทิพย์ขึ้นมายัง
อ่า
ชอบน้องทิพย์
ไง
ค่ะ
น้องทิพย์คนวันก็แต่งตัวอย่างเดียวเลย
โอ้ยชาแนลดีออ
นะ ดูนะ
เออเออ
น้องทิพย์ก็บอกพี่อาร์ม
เออ
อยากได้กระเป๋า
เออ
พี่อาร์มก็เงินเดือนก็ยังไม่พอใช้เลย
ใจป๋าอีก
แต่
เออ
เดี๋ยวน้องทิพย์จะทิ้งไป
อ่า
โอ้
ทำไงพี่อาร์มก็ต้องไปกู้เงินเพื่อมาซื้อกระเป๋าให้น้องทิพย์
อ่า เออ
แล้วเป็นไงอ่ะ
นี่พูดไปพูดมาเริ่มเหมือนพิธีกรบางคนที่ถอยรถให้เลยนะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เนี่ยพอตรงนี้ปั๊บในขณะที่ทางนี้ก็สบายใช่ก่อนนะปั๊บ
อุ๊ยใคร เออ
พอถึงเวลาปั๊บ
ผม
เราก็หนี้เต็มไปหมด
ทำงานโลกโลกโลก
จนในที่สุดปั๊บเราไม่สามารถหาอะไรให้แล้วเขาก็ทิ้งเราไป
ผู้หญิงทิ้งสิจ้าไปหาผู้ชายคนอื่น
เป็นเรื่องปกติเลย
เราก็เป็นหนี้
เออ
เป็นหนี้ไป
นะคะ
แล้วเวลาไปออกรายการอย่างนี้เขาอายไหมพี่เขาเขินไหมพี่
อ่ะมี นั่นน่ะสิเวลาเขามาเล่าอย่างเงี้ยพี่
คือบางทีเขาเล่าจนแบบเขาไม่รู้สึกอายแล้วอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติแล้วว่ามันก็เป็นหนี้ไปแล้วอ่ะ
เออ
อืม
คือต้องยอมรับตัวเองก่อนเราค่อย
ต้องยอมรับ
นะคะ
กล้ามาออก
ใช่
อ่า
อ่ะมีความโลภความรัก
อ่า
แล้วมีอะไรอีกพี่ที่ทำให้เกิดหนี้ได้
อีกสักอย่างหนึ่งพี่
อาจจะเป็นฉลาดน้อยหน่อย เป็นเหยื่อของคนฉลาดมาก
ไม่ทันคน
โดนหลอก
โดนหลอก นะครับโดนหลอกนี่ประเภทว่ามาถึงก็เฮ้ยช่วยเซ็นค้ำให้หน่อยดิ
อุ้ยเจอบ่อยมากเลยอันนี้อ่ะ
ยังไงก็คืน
ไอ้เซ็นค้ำเนี่ยอย่าไปเซ็นนะ
เออเออเออ
บางคนบอกไม่มีนะอย่างคนนี้คือบางทีกู้หนี้นอกระบบเนี่ยนะ
ค่ะ
อ่าฮะ
<coughs> ไปกู้ปั๊บเอ้ยเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยพอกู้ได้กู้แล้วได้ประมาณ100,000ใช่ไหม
ปั๊บผมกู้ อืม
ค่ะ
บอกว่าถ้าเผื่อเราสามารถไปเซ็นค้ำให้เขาเนี่ย
ได้200,000
ไม่ใช่
ใช่ไหมฮะ
เขาได้แสนเนี่ยถ้าเราไปเซ็นเนี่ย
เออ
เราได้ 2,000
อ๋อไปคิดอย่างนั้น
อื ม
เอาเราคิดนะเอ้ย
ว่าเอาค้ำๆไปเถอะได้ 2,000 เดี๋ยวมันเดือนหนึ่งมันก็คืนแล้วเราได้เงินฟรี 2,000
เซ็นมา ได้เงินด้วย ไม่ก็คือเราเซ็นค้ำก็ไม่เกี่ยวเราก็ลอยตัวแล้วเขาก็ไป
เราแค่เซ็นเฉยๆอืม
แล้ว
ปรากฏปุ๊บ
ปุ๊บไอ้นี่ไม่จ่ายเงินปั๊บไอ้นี่ก็โดนเนี่ย
โดนตามเลยซึ่งเจอเยอะมากจริงๆคนรอบตัวก็เจอแบบเคสตัวอย่างสำหรับลูกหนี้ที่ซึ่งส่วนใหญ่เจอในสังคมเป็น
เคสตัวอย่าง ครับ
อ่า
และอีกอันเนี่ยที่บ่อยๆมากเลย
แบบนี้ อ่ะ
เด็ดสุดเลย
นะ ชอบกู้เงินใน Facebook
เฮ้ยมีด้วยเหรอพี่
ก็นี่ไง
มันมาแล้วเหรอพี่
นี่ไงบางคนบอกมีด้วยเหรอมันไม่มีไง
เออ
แต่ถ้าเผื่อลองไปลองเช็คดูนะว่า
search
search กู้เงินปั๊บเนี่ย
เงินด่วน
ใน Facebook จะมีเลยว่ากู้เงิน
โอ
ตึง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 
้
แล้วส่วนใหญ่มันก็จะบอกว่าพอติดต่อปั๊บเอ้ยโอเค แต่ต้องมีค่าดำเนินการก่อนนะ
อ่า
โอนค่าดำเนินการก่อน
อ่า
1,000
อ่า
500 1,000
อืม
พอโอนไปปั๊บมันก็หนีไปเลยป
อ้าวิ
ดเฟซหนีไปเลย
ก็ชิงเอาเงิน1,000
อ้าว
นี่คือพวกนี้เนี่ยหาเงินบนความทุกข์ชาวบ้าน
ไปเลย อืม
โอ้โห
แล้วจะเจอประจำ
อ่า
แล้วพวกนี้ก็ไม่เข็ดนะ
อ่า
พอไอ้นี่ปิดหนีปั๊บก็เปิด Facebook หาคนอื่นใหม่เจอไอ้นี่ก็อีก
โดน
เปลี่ยน
ก็โดนอีก
ไปเรื่อย
Facebook ไปเรื่อย
ก็โดนอีก
ๆอ่ะนี่คือทุกข์ที่หลายๆคนโดนกัน
โดนอีก ใช่
ประเด็นคือถ้าสมมติว่าบางคนชมอยู่บอกว่าอ่ะตอนเนี้ยจริงๆแล้วแอบมีหนี้อยู่ข้างหลัง
ๆค่ะ
อ่าฮะ
อยากไปออกรายการมีเคล็ดลับแอบมาบอกไหมครับพี่ว่ายังไงจะชนะใจกรรมการ
อืม
เขียนใบสมัครมานะฮะผมว่าก็เล่าเรื่องความเล่าเรื่องความที่เป็นความจริงอะ
อ่า อ่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
อืม
ขอความจริงคุณจะทุกข์มากทุกข์น้อยไม่ต้องบรรยายมาเยอะขอจริง
ยังไง ขอความจริง ขอความจริงแล้วก็ดูซิว่า
ค่ะ
ดูแล้วมันน่าให้ไหม
ๆอืม
มันมีเหตุอันควรไหมไม่ใช่ว่า
ฮะ
อืม
หลับหูหลับตากู้มาไม่รู้ว่าเอาไปซื้อของที่อยากได้อย่างนี้ไม่ควรให้
ค่ะ
มันก็เป็นลูปเนาะมันก็วนอยู่ที่เดิม
ใช่ไหม แต่ถ้าเผื่ อกู้เงินมาแล้วก็มาทำกิจการ
อ่า
แล้วมันเจ๊ง
อืม
อ่า
มันอะไรเงี้ย
เศรษฐกิจไม่ดี
อ่า
เศรษฐกิจไม่ดีนะโดนภาวะแบบนี้แย่ไปเนี่ยแล้วเขาก็อยากจะลุกขึ้นมาใหม่หรืออะไรแบบนี้มีน้ำหนักหน่อย
อืม ค่ะ ใช่
เอาความจริงใจไปพูด
ใช่
แล้วก็เอาตัวตนที่เราคิดได้แล้วมาบอกกรรมการ
ใช่
ค่ะ
อืม
ว่าเราจะถ้าล้างได้เราจะไปทำอะไร
อืม ใช่
อืม
โอ้แบบนี้เลย
นะคะจนตอนนี้หลายๆลูกหนี้หลายๆคน
ใช่ ครับ
เออ
มาล้างหนี้ในรายการได้สำเร็จบ้างก็มีล่าสุดดีกว่าเอาตั้งแต่อัดรายการมามีใครล้างหนี้ได้เยอะสุดไหมพี่เป๊ก
อืม
ก็คือได้เงินก้อนมาใหญ่สุดพี่
เยอะมาก
ก็ผมว่าได้ประมาณสัก 4-5 หมื่น
โอ
อื ม
ก็โอเคนะ
มันต่อตัวเองได้
ใช่
เพราะบางคนเนี่ยนะ
เยอะนะ
หลังๆเนี่ยพอให้ปลาลูกดอกใช่ไหมแล้วผมให้เลือกเลยว่าจะเอาไป30,000เลยไหมไม่ต้องปาเ
ค่ะ
เออ
พราะว่าถ้าเกิดปาลูกดอกเนี่ยมันจะมีเริ่มแต่10,000ถึง100,000
โอ้โหก็คือลุ้น
อืม
อยู่ไปลุ้นเอา
เออ
ว่าโชคดีไม่โชคไม่ดี
คุณอาจจะได้70,000ก็ได้คุณอาจจะได้ 100,000ก็ได้แต่ถ้าคุณปาได้ 10,000
แล้วแต่ อ่า ก็10,000
ก็คือนี่คือกติกา
แต่บางคนเอ้ย สุภาษิตอะกำขี้ดีกว่ากำตด
กรรม
ขอกำไปก่อน
อ่า
เออ
เอาชัวร์ๆเนี่ย 30,000ขอ30,000เลย
อ่า อ่ะ
อะไรเงี้ยจบ
จบ
จบแค่นั้น
เขาคิดว่าบางทีหนี้เขา30,000
แต่เราก็จะให้ปลาลูกดอกเล่นนะ
อ่า
ลองดูซิว่า
พี่แกล้งเขาดิเป๊ะ
มันจะเจ็บใจหรือเปล่า
เออ
รับ30,000แล้วปาไปโอ้โห
80,000
60,000
เออเสียดายนะ
แม่ไม่น่าเลย
นะคะก็คือแล้วแต่ดวงของเขาด้วยว่าจะปาได้หรือเปล่า
อ่า ใช่ ใช่ใช่
นี่ไม่ใช่แค่เฉพาะกรรมการ5คน
ครับ
พิธีกรซ้ายขวา
ใช่
ไม่ธรรมดา
น้องเจิน พี่แจ๊ด
เจนแจ๊ด
ยังไงบ้างเมาส์หน่อย
โอ้โห
สองจอนี้ไม่ธรรมดา
คือ เล่นมุกกันทะลุจอไปหมดเลยฮะ
เออ
คือเคยเปิดดูอยู่ครั้งหนึ่งนะแทนที่
คือ ครับ
อ่า
เรื่องหนี้เนี่ยมันจะเรื่องที่เราแบบโอ๊ยเครียดอุ๊ยทำไงดีเงินหมุนไม่ทันดูรายการนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันคลายความเครียดลงไปอีก
อ่า มันมีกำลังใจนะพูดจริงๆ
อืม
คือบางทีเขาคิดเอ๊ะตกลงจะมาเล่นตลกกันเองหรือเปล่า
ป่ะ
จะมีลูกหนี้บ้างไหม หรือว่าเล่นกับจัด5 คนเนี่ยเล่นกันอยู่นั่นน่ะ
อ่าอ่า อ่า
เอ้ย ลูกหนี้มาหรือยังเนี่ยขอดูลูกหนี้หน่อย
ซึ่งวิธีการในการที่จะตัดสินก็คืออ่ะคุณมาเล่าเรื่องราวก่อน
อืม
ใช่
พอผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ค่อยมาลุ้นกันต่อว่ามีคนผ่านกี่คนแล้วค่อยมาดูแจ็คพอตล้าง
ใช่ ใช่
ค่ะล้าง
หนี้กัน
ใช่
หนี้กัน
ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าทุกทีดูตอนเย็นๆ
อืม
ตอนนี้เปลี่ยนเวลาแล้ว
อืม
ครับ
ยังไงครับพี่เป๊ครับ
ยังไงบ้างพี่เป๊คะ
เอามาเช้าเนี่ยอุ้ยคุณแม่บ้านเยอะ
ใช
คุณแม่บ้านชอบดู
่
โทรมาเล่าเรื่องสามี
ใช่
อันนี้ไม่ใช่เรื่องหนี้แล้ว
แบบนี้เยอะ คือซึ่ง จริงๆนะนี่เนี่ยนะบางทีมูลเหตุเนี่ยมันก็มาจากปัญหาสังคม
ใช่
นะครับคือครอบครัวก่อน
บางทีไม่คุยกัน
ใช่ปัญหาครอบครัวก่อนว่า
มีผลนะ อ่า
พ่อแม่มีปัญหากันลูกมีปัญหาอย่างพวกนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นหนี้
อ่า คนหนึ่งอาจจะแบบคอยส่งเงินไปช่วยที่บ้านไม่ได้บอกคนนี้
อืม อ่า ใช่
ไอ้คนนี้ก็ไม่รู้ทำไม
อืม
เมียฉันใช้เงินเก่งจัง
อืม
ปัญหามันไม่จบ
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาได้
ใช่
ย้ายเวลามาแล้วแปลว่า feedback ดีขึ้น
ดี
โอ้โห
ดีเพราะว่าพอคุณแม่บ้านดูผมว่าเขาจะได้รู้ไงว่า หนี้ที่มันเกิดขึ้นมาทุกวันนี้มันเกิดจากไงบ้าง
อ่ะ เออ
อืม
เขาจะรู้อ๋อ มันมีแบบนี้นี่เองอ่ะ
ค่ะ
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องไปสร้างหนี้แบบนี้
อืม ซึ่งหนี้บางหนี้อาจจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามก็ได้
อ่า
บางทีนะเห็นแล้วสงสารนะ
อืม
สงสารนะกู้มาสมมติ 20,000
ค่ะ
อืม
บวกดอกบวกไปบวกมากลายเป็นแสน
เป็นแสนเห็นด้วย
เออเราไม่ได้นึกถึงตรงนั้น
แล้วถามว่าทุกเดือนเนี่ย ส่งเงินเท่าไหร่
เออ
ส่งสมมติส่งเดือนละ10,000นะ
โอ้โห
หมื่นเลย
ที่มันควรจะหมดไปนานแล้วนะ
ส่งมาเป็นปีแล้วนะ
อืม
ยังไม่จบ
เป็นปีเนี่ยเท่ากับเป็นแสนถูกไหม
ค่ะ
ถูกฮะ
ทั้งที่กู้มา20,000
เออ
เห็นบอกว่าทีมงานต้องห้ามพี่เป๊ะตลอดเวลาไม่งั้นจะควักของตัวเองให้ตลอด
ส่งไปเรื่อย นั่นอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
นะ
โอ้แต่หลังๆนะถ้าเผื่อรายการเราเนี่ยนะมี แจ๊ดถ้าเผื่อจัดมีพ่อดมมานะพ่อดมโดนทุกครั้ง
ให้ตลอด
ลูกแจ๊ดจะลากลูกหนี้ไปให้พ่อดมแจกเงิน
ไปเจอ แล้วก็พ่อดมช่วยหน่อย1,000 2,000 3,000ค่ารถกลับไป
นะจนพ่อดมต้องหันไปแจ๊ด เงินพ่อหมดแล้วนะ พ่อดมต้องหันไปหาผู้ชมบอกขอยืมก่อน
คนละ100 200มา
นะคะ
นี่คือความสนุกที่เกิดขึ้นแน่นอนครับพี่เป๊กครับย้ายเวลาแล้วย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมจะได้อะไรจากทางรายการครับ
คือ แน่นอนนะครับจะได้อะไรนะครับผมว่าได้ความรู้แน่นอนว่า เราไม่มีหนี้เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นลาภอันประเสริฐแล้วนะฮะอย่าไปคิดจะมีหนี้เลยบางครั้งเนี่ยความโลภ ที่มันมาใกล้ๆตัวเราปั๊บเนี่ยอยากจะคว้าไปผมว่าอย่าไปคว้า เราต้องมีสตินะครับใช้เงินให้เป็น
อย่าโลภอย่าให้รักบังตา
ใช้เงินอย่าเกินตัว นะแค่นี้ผมว่าเราก็ไม่มีหนี้แล้ว คือแล้วก็ จะได้เรียนรู้ด้วยว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันมีกี่หนทางเป็นยังไงบ้างอย่าไปเดินตามเขา
ครับ อย่าไปเรียนรู้จากการเป็นหนี้ให้มาเรียนรู้จากรายการ
ใช่
แล้ว
ว่าถ้าเกิดทำตัวแบบนี้เนี่ยจะไม่มีหนี้นะฮะหรือว่าอ๋อไอ้ที่ไปกู้ตามแบบนี้มันไม่มีจริงนะอย่าไปทำไปเสียเงินให้เขาเขาเรียกว่าเสียค่าโง่
ใช่ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง
อันนี้จริงๆแล้วเสียค่าโง่เนี่ยจริงๆมันต้องเสียก่อนปั๊บแล้วจะได้รู้
ได้ครับ
แล้วถ้าเผื่ออยากจะศึกษาไงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ 9:35 น.ตอนเช้านะฮะทางช่อง 3 HD นะครับ
ครับผมหรือว่าช่อง 3 Original นั่นเอง
ใช่แล้ว
รวมไปถึงวันนี้ขนาดคุยพี่เป๊กคนเดียวสนุกขนาดนี้รูปแบบรายการยังคงเดิมอยู่
คงเดิม
ถ้าวันไหนปรับเปลี่ยนสนุกมากยิ่งขึ้นมีเพิ่มแจ็คพอตเพิ่มขึ้นล้างหนี้ได้มากขึ้นเดี๋ยวอาจจะขอเชิญทั้งเจนแล้วก็ส่วนของตัวแจ๊สมาด้วย
ได้เลย ได้
นะครับพี่เป๊กวันนี้ขอบคุณครับพี่เป๊ก
ขอบคุณครับ
ครับเอาละครับและแน่นอนครับนอกจากความบันเทิงอย่างวันนี้กันแล้วพรุ่งนี้แหละครับน้องทิพย์
พรุ่งนี้ค่ะช่วงทอล์กของเรานะคะจะพาไปคุยกับน้องเนทนิสาชนหรือว่าน้องเนส AF9 ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปต้อนรับหน้าหนาวกันที่ Snow Town ที่เกตเวย์เอกมัยกันดีกว่านี่
รวมถึงครับบทเพลงเพราะๆครับพรุ่งนี้พี่กบทรงสิทธิ์ครับจะมาพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดอย่างคำตอบครับเอ๊ะจะเพราะขนาดไหนติดตามได้กับบ้านพระรามสี่พรุ่งนี้เดี๋ยวส่งต่อให้กับ AEC Plus แล้วก็ย้ำว่า 9:35
ใช่
ช่อง 3 Original
แน่นอน
กับทีเด็ด
ลูกหนี้
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะว่าเธอนั้นมีฉัน มีกันตลอดไป